ออกจาก ค่ายทหารเนาะอืมค่ายทหารอีกแล้วฐานปืนใหญ่อ่าตามภาษาบ้านๆยายจ๋าเรียกนะคะทีนี้เราก็จะไปต่อที่อนุสาวรีย์ชัยป้ายหน้าป้ายหน้าใกล้ๆกันเลยนะคะ อืมดูความธรรมชาตินี่คือธรรมชาติที่ยายจ๋าเห็นตั้งแต่ ต้องนับย้อนสิ สามสิบ
นับถอยหลังไปเลยตอนนั้น ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วลบลงไปให้เหลือสิบห้าขวบ
สิบห้า
ตอนนั้นอายุสิบห้าขวบ
เนาะตามไปนะคะ
ตอนนี้สองขวดใหญ่ว้า
สองขวดใหญ่ เอาอันกล้วยปลานี่แวะเอาหัวปีไปบ้านนำเป็นอย่างเงี้ยเอออันนี้กิน้ได้นะคะกล้วยหกเนาะ
บ่ได
เนี่ยหัวปีลาบแซบ
อืมทอดกระแสบ
ทอดกระแซบหยวกก็กินได้นะคะมันไม่ใช่กล้วยป่าที่เป็นเม็ดเล็กๆนั่นเนาะ แต่ลูกกินไม่ได้
มันไม่ทันได้เกิดลูกหรอกเรากินหัวปีมันก่อน
เออ ใช่ นี่ทางขึ้นต่ออนุสาวรีย์ชัย
จวดครับพี่น้อง
เออ
เรามีต้นไม้หลากหลายแต่เราก็ วันนี้เรามาทำการท่องเที่ยวเนาะเราไม่ได้เกี่ยวกับพวกพืช
นะ
โอเคค่ะ
อ่าขึ้นมาถนนสายกันดารสายนี้นะคะยังไม่ได้นั่น
ไม่เจ๋งจริงอย่ามา
อ่าฮะนี่เลยมองเห็น นี่เลยนะคะ
โอ้ตรงนี้เขาปิดไม่เปิด
ไม่เปิดยังเช้าอยู่เฮาตื่นเช้าโพด
นี่คือ อนุสรณ์
อนุสรณ์สาวรีย์ชัยผู้เสียสละ เขาค้อของเรานะ
จะขึ้นไปไหม
ไปสิ
จะได้หาม่องจอด
และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะนี่คืออนุสาวรีย์ผู้เสียสละเขาค้อ ของเรานะคะ ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยเนาะ รอโชเฟอร์นางแบบคนสวยของเราก่อนนะ อ่า
แรกเราต้องเช็คระบบรถว่าดึงเบรกดึงไม่งั้นเดี๋ยวรถจะไปเจาะรอข้างล่างเขาไม่ได้ชื่ออย่างนี้เนาะ
<laughs> เดี๋ยวรถจะวิ่งไปรอข้างล่างนะเนาะ
เราต้องดูสภาพรถให้เรียบร้อย
อันนี้อันนี้ต้องอ่าเตือนภัยเนาะ ทุกท่านต่างแดนที่มาเที่ยวเขาค้อการจอดรถเราก็ต้องมองด้วยต้องเชื่อคนท้องถิ่นจำได้ไหมที่ใน YouTube ที่เขาบอกเอาหินหนูไหมหินหนุนไหมนะคะฟังให้ดี <laughs> อืมไม่เชื่อหนูไหลโตะเขาไปเลยนะคะ
ใช้แค่โซน่าน่า
โสนาหน้านะเอออย่าให้พี่น้องเผ่าเฮาโสนาหน้านะคะพี่น้องขา
เดี๋ยวนี้เขาปรับและพัฒนาขึ้นเยอะแล้วค่ะ
<laughs> เขาค้อนี่บอกเลยว่าเป็นหมู่บ้านเนาะเดี๋ยวนี้ในอำเภอนะคะไปรษณีย์แม้กระทั่งโรงพยาบาลพี่น้องเผ่าเราทำงานดูแลน่ารักนะคะเก่งกว่า อ่าคือพัฒนาในตัวเขาเนาะจะบอกว่าเก่งกว่าก็มันเป็นคนๆไปเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะไปชมดีกว่า อย่าพูดมากยายจ๋า เดี๋ยวเข้ามาข้างในก่อนเนาะ
กรุณาอย่าเด็ดดอกไม้ <laughs>
เออ เนาะ สมัยนู้นเราก็มาปลูกกุหลาบปลูกดอกไม้นะคะ เอาจริง
นู่นเอาดอกสวยๆนู่นไปไปดูดอกสวยๆนู่นยายจ๋าไปเอาดอกนั้นคู่กับดอกนั้นกรุณาถอดเกิบด้วยนะนั่นน่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่าอันนี้เข้าไปข้างใน
อืมเขาไม่
เอาจริงนะเวียนวนเนาะรุ่นรุ่นก่อน เราก็อยู่ตรงนี้แหละทำงานป่าไม้เขาก็จะมาดูแลช่วงท่องเที่ยวหรือว่าช่วงมีเทศกาล มีเทศกาล
แต่ว่าดอกไม้เราค่อนข้างจะหายเยอะนะเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ขึ้นมา
ว่า เขาเรียกว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝนเนาะ หน้าฝนนะคะถ้าจะเป็นช่วงปีใหม่
รุ่นพวกเราเอาดอกกุหลาบมาปลูกอันนี้น่าจะเป็นรุ่นดั้งเดิมไหมเนี่ยจนเฟิร์นขึ้นแล้วเนี่ย
หลังแล้วมั้งเขาก็ปรับใหม่เยอะแล้ว โอ้ยเหลือให้ยายสองดอกหนึ่งเด้อ โอ้ยโซคือยายเลย
อันนี้ก็คือว่าเขาจะต้องมีดอกกุหลาบเพื่อมาลำลึกเนาะ
กรุณาถอดเกือบ
เอ้ยเขาบอกว่าระวังหินอ่อนร่วงไม่กล้าขึ้นไปหรอก
อ่าโอเค เนาะเพราะว่า
ไม่ไม่ขึ้นหรอกอันตรายเพราะว่าอืมคนดูแลไม่อยู่
ช่วงหน้าฝน เนาะ
อืม
ใช่ใช่โอเคเราก็ชมบรรยากาศข้างนอกแล้วกันเนาะ
นู่นไปมุมนู้นถ้าถ้าจะขึ้นก็ขึ้นมุมไม่ไม่มีเหตุให้ดอกให้ดอกเลย
เนาะ นะ เดี๋ยวนะ
ปะ
อันนี้ก็ชม
เออเออเออคิดว่าส่องไปทางนู้นคิดว่าจะเดินเป็น
บรรยากาศรอบนอกเนาะ เพราะว่าข้างใน ข้างในเขาเขียนนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาก็สร้างมานานเนาะ อ่าช่วงนี้หน้าฝนด้วยช่วงหน้าท่องเที่ยวปีใหม่ อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะคนเยอะดอกไม้สวยนะคะช่วงธันวา ธันวาพฤศจิกามกราเนาะ อันนี้คือสร้างขึ้นมาใหม่เลี้ยงปลาบ่เนาะ <laughs> เอาน้ำมาไว้บนเขาเนี้ย
เขาจะเอาไว้ตอนที่เขามาหนึ่งทำเรื่องลอยกระทงเอยอะไรเอยเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้กันเลี้ยงปลาไม่ได้หรอกอันนี้เป็นพลาสติกเนี่ย
โอ้ย เนาะสายฝนโปรยๆพร้อมสายหมอกสายลมแสง นี่เป็นที่พัก เดี๋ยวมามุมนู้นดีกว่านะคะเดี๋ยวมันจะตกแรงแล้วเนาะ
เดินดีเด้อเดินดีเด้อ
อ่า
หมื่นเด้อบ่แม่นแสนเด้อ
<laughs>
หมื่นนะคะหมื่น
รับลมชมวิว
ที่หมื่นนะคะ
กินบรรยากาศเขาค้อ คำขวัญเขาค้ออะไรพี่
โอ้ ยาวหลายแล้ว
นอนเขาค้อหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปี
บอบอ
ขึ้นเขาค้ออ่าเที่ยวเขาค้อเหมือนเที่ยว เอ่อเขาค้อสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย อ่าทางขึ้นลืมอ่ะมันยาว <laughs> ต้องกลับไปอ่านใหม่ อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
ลูกเพก
อืม
ต้นเพก
อันนี้สถานเอ่อฐานกรุงเทพ อืมนะมุมนี้
ประวัติฐานกรุงเทพอยากรู้ไหมคะ
อ่า
เนี่ยคือจุดที่เขาเข้ามาอยู่จริงใช้จริงแล้วก็ยิงจริงนะคะการวิ่งการลบการ หลบ วิถีเนาะ
นี่คือประวัติสิบเจ็ดกรกฎาคมพศสาม สี่ห้าเจ็ดสามสี่ห้าเจ็ดสอง
สิบเจ็ดกรกฎาคมสองสองสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะ
อ่าก่อนยายจ๋ายี่สิบสอง
อ่า เจ้าเกิดหนึ่งเก้า
เออทีหลังนี่นะ
อืม
เออเออเราก่อนนี่นะ
อืมเราเกิดก่อน
ใช่ทำไมเราถึงตอนเด็กได้ยินเสียงระเบิดตุมๆเออนะ
เออเจ้าน่ะเกิดก่อนอืม
เบ้ยลืมเจ้าของ <laughs> อันนู้นไม่ลุยละมั้งที่
ไม่ไม่ลงหรอก
นั่น
เพราะว่าเขาจะลงไปด้านล่าง
เอาฝนตกเนาะอันนี้ฐานกรุงเทพ เพราะดินแฉะเนาะ
อืม
นี่จ่าสงสารเกิบ
ตรงเนี้ยคือสถานที่จริงๆแล้วยิงจริงๆเนาะ
เพราะสูงมากนะมุมเนี้ยมุมสูงสุด
อืม
แต่ว่ามุมมุมอนุสาวรีย์กับอ่าสมเด็จย่าเนี่ยอันไหนสูงกว่ากันพี่
ฐานนู้นน่ะ ฐาน ค่ะ
เนาะเพราะเขาจะสูงไปด้านโน้นนะคะอยู่ตรงกันข้ามเลยเนาะ อ่า
สมเด็จย่า
อ่าเขาเรียกตำหนักนะพระตำหนักสมเด็จย่านะคะ สมัยเป็นสาวยายจ๋าได้รับ อ่าตอนสมเด็จย่าท่านมาเนาะก็ยังไม่รู้เรื่องตอนนั้นเด็กๆแต่ตอนพระเทพมาเยี่ยมเขาค้อตอนนั้นยายจ๋าสิบเจ็ดไหมอ่ะ
อืม
สิบเจ็ดประมาณนั้นเลยนะคะได้ต้อนรับ
ยังไม่เต็มยังไม่เต็มสิบหกย่างสิบเจ็ด
อืมได้ต้อนรับท่านนะคะต้นไม้สนเนาะท่านมาปีนเขายอดเขาพระตำหนักสมัยโน้นยายจ๋ายังจำได้อยู่ที่ว่าทำดอกไม้ต้อนรับ อ่าพระเทพ นะคะสมเด็จเยี่ยม พระราชดรราชดรสมัยนู้นเนาะยายเราเนาะยายเรายังได้ พระราชทานรักษาของพระเทพนะรุ่นนู้นนะรุ่นยายจ๋าสิบเจ็ดปีอ่าประวัติ <laughs> ประวัตินะคะ
นี่ ต้นกระดุมทองพวกเนี้ยเพิ่งเอาไอ้นี่ รุ่นที่เอามาปลูกตอนนั้นเนี่ย
อือหือ เนาะฝน
เรียกต้นกระดุมทอง
ช่ำๆเทียนต้นเทียนไหมคะ
เทียนทองอ่ะเรียกกระดุมทอง
อืมเนี่ยต้นเทียน กระดุมทองเทียนทองเนาะ
แล้วแต่คนเรียก
ใช่ไหม
อืม
ถ้าท้องฟ้าแจ่มใสมันจะมองไปไกลมากเพราะมุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่สูงหักมาด้านนี้เนาะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าท้องฟ้ามีแสงเราก็จะมองมุมนี้ไปจนถึง อ่าผาซ่อนแก้ว
จะเห็นหมดเลย
เห็นหมดเลยนะคะมุมนี้เป็นมุมมองเห็นผาซ่อนแก้วเนาะ ถ้าฟ้าแจ้ง
แต่ว่าตอนนี้คือเป็นท้องน้ำไปแล้ว
อ่าฟ้ามืดครึ้มมืดอึ่งตึม <laughs> ถ้าใครไม่เข้าใจคำภาษาบ้านยายจ๋าถามได้นะคะงวดที่แล้วไอ้จ๋าว่านี่แปลว่าอย่างเงี้ย
นะ
ถามได้นะคะ เดี๋ยวจะตอบ อันนี้มืดอึมถึมอยู่นะ ก็เลยมองไม่เห็นเนาะ มุมนี้ถ้าขึ้นมาได้ก็จะเป็นจิตอีกมุมหนึ่งที่มองเห็นไกลมากเนาะ กว้างมากเหมือนกันนะคะ
ใช่
อ่า มุมค่ายทหารด้านนู้นจะมองไปทาง อ่า ทางขึ้นทางเขาค้อไปทางบ้านยายจ๋า มุมนี้ก็จะไปทางผาซ่อนแก้ว แล้วก็เรียงไปที่ อ่า เขาเรียกอะไรทางนู้นอะ ตลาดพัฒนาเนาะ
อืม ไปทางน้ำตกสีดิบเพื่อจะขึ้นไปอีกเส้นหนึ่ง
อ่าใช่ เนาะ มันก็ยาวมาก มุมมุมนี้มันก็จะกว้างกลมไปเลยอ่ะ อ่า คุ้มค่านะคะ ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบชมวิว กินลมชมวิวนะฮะ กิน
มาย้อนรำลึกถึง หลายๆชีวิตที่เสียสละเพื่อให้รุ่นหลังได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ
เนาะ ใช่ ไม่มีท่านก็ไม่มีเราในวันนี้
อ่า ถูกต้อง
อันนี้เอาจริงนะ สมัยเด็กเวลาวีดบุ้ม โอ้โห
หาที่หลบหาบังเกอร์หาอะไรอ่ะ มันก็ค่อนข้างจะสุดยอดของ
เนาะ นะ
การที่ขวัญหนีเนาะเขาเรียกขวัญหนีดีฟอร์ภาษาอีกภาษานึงเขาเรียกขวัญขวัญกระเจิง
อ่าฮะ ขวัญกระเจิงใช่ไหม ดูสิ
ตอนนี้ก็แค่ว่ามานะขวัญนะบอกขวัญ
ขวัญเอ้ยมาเด้อ
มานะขวัญนะ
ไปทางนู้นน่ะ
เอ้าก็ขึ้นตรงนั้นแล้วก็ลง
เดินเดี๋ยวนี้ เดินดีๆนะ เดี๋ยวหมื่นนะคลาดตึ๊บ
โอ้โหมันก็เหมือนไอ้มันก็ก่อนจะไปแสบ
อ่าฮะ ใช่ไหม โอ้โห ตอนนี้ไม่ใช่หมอกแล้วนะคะ อันนี้มันเกินหมอกแล้วนะคะ
ขนาดกล้วยไม้กับที่ดินยังกล้าขึ้นเฉยเลย
<laughs> ความชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์
กล้วยไม้ขึ้นกับต้นอันเนี้ยจริง
อือฮึ อือฮึ แผง สนแผง
อืมอันนี้สวนเขากวาง
อ่า เขาค้อจริงๆแล้วยังมีอีกมากมายหลายมุมที่ อ่า เขาเรียกว่าเรายังเที่ยวไม่ทั่วเนาะ คือหลายมุมที่ผุดขึ้นมาใหม่ๆนะคะ แต่ที่ยายจ๋าพาไปเนี่ยเป็นจุดที่แบบเด่นๆแบบเก่าๆ อ่า หลักผลิตภัณฑ์จริงๆเนาะ ก็จะเก็บเกี่ยวให้มากนะคะ เอาไว้ลงไปไว้ในช่องยายจ๋าเนาะ เพราะยายจ๋าเป็นคนเขาค้อนะคะ เนาะ เป็นคนเขาค้อก็อยากให้พี่น้องทุกท่าน ถ้ามีโอกาสเข้ามาก็ได้มาเที่ยว เขาค้อเราสวยงาม
ไม่ต้องกลัวโควิดนะคะ
บรรยากาศ
โควิดไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะที่นี่เรามาแบบห่างไกลผู้คนเนาะเราก็จะไม่ใช่ชุมชนที่แออัด
ผู้คนนะคะ อัดอืม
นะคะ
มากินบรรยากาศ
แต่เราจะอัดแน่นด้วยความสุข กลิ่นอบอวลด้วยเมฆหมอก
อือฮะ
ด้วยบรรยากาศ ถ้าคุณชอบแบบธรรมชาตินะคะ
อือฮึ
เราจะไม่มีการแสงสีไฟเต้นดุ้งเด้งดุ้งเด้งเหมือนในผับในบาร์
อ่าฮะ
แต่ตรงนี้คือเราธรรมชาติล้วนๆนะคะ
อืม ถ้าอยากสวยๆ มันก็จะเป็นช่วงที่เขาสร้างขึ้นใหม่พวกรีสอร์ทอะไรเหล่านี้นะคะ
ลึกๆเอาให้เต็มปอด
ตรงนี้ก็ถ้า ถ้าอยากสวยๆ ก็จะต้องมาช่วงปีใหม่เนาะ
ใช่
ช่วงปีใหม่บอกเขาค้อรถติด เออ ปีใหม่ธันวาช่วงหน้าหนาวก็ยิ่งจะเย็นกว่านี้นะคะอันนี้แค่เย็นฝนเท่านั้นเนาะ แค่เย็นฝนเท่านั้น
หลายคนจะบอกว่าหนาวแต่จริงๆเรากำลังเย็น
เออสดชื่นสำหรับยายจ๋านี่บอกเลยสดชื่นแบบเนี้ยนะแต่ยายนี่ใส่เสื้อหนาวเลยนะคะ เนาะ
ไม่รู้อะเราก็ไม่เคยใส่เสื้อหนาวเพราะเราอยู่เคยอยู่ที่หนาวแล้วมันไม่
อยู่เมืองหนาว
ยังอาบน้ำเย็นปกติ
โอเคป้ายนี้นะคะเราก็จบเนาะด้วยการ มาชมอนุสาวรีย์ชัยประวัติวัยเด็กนะ
ย้อนย้อนอลิกย่องอลิก
ย้อนยุคคนแก่ยายจ๋าเท่านั่งเล่าความหลังเดินเว้าความหลังนะ <laughs> เนาะ
บ่แม่นนางเด้อยางเอายางเอา
ถึงท่านผู้ ยาง ยางยางนะคะ ถึงท่านผู้เสียสละที่มีเขาค้อในวันนี้นะคะเนาะทุกท่านเลยวีรบุรุษของเขาค้อนะคะ
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ โฟกัสโฟกัสกลับหน้ากล้องโฟกัส
เรา เนาะ
ต้องกลับหน้ากล้องเพราะตัวหนังสือมัน
เขาค้อผู้เสียสละ นะคะอนุสาวรีย์ผู้เสียสละ อนุสาวรีย์ผู้เสียสละเขาค้อพี่น้องคะนะคะเรียนเชิญมาท่องเที่ยวเขาค้อบ้านเฮานะคะ